ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อก่อนเบรกนะคะเราได้พูดถึงเรื่องราวและก็ประโยชน์ของชาเขียวกันไปแล้วในหัวข้อดื่มชาหรือกาแฟดีกว่ากันค่ะประโยชน์ต่างๆนานา,นา,นา,นานของชาเขียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดฟิเน g r e รีนทีที่มีสารออกฤทธิ์สำคัญทางการแพทย์คือ EGCG ถึง75%ค่ะแล้วยังผสมมัชฌายังผสมคาโมไมล์ลงไปอีกนะคะทีนี้มาพูดถึงอัไรเขาคอชานะคะ<อ>พูดถึงเรื่องกาแฟกันบ้างนะคะว่าประโยชน์เนี่ย เราอยากจะทราบซึ้งกับสิ่งที่กินเข้าไปนะคะว่าดื่มเข้าไปเนี่ยนอกจากหอมแล้วเนี่ยนอกจากอร่อยปากแล้วเนี่ยประโยชน์ของกาแฟนเนี่ยมีอะไรบ้างคะงานวิจัยค่ะพบว่ากาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากและที่เราเคยเชื่อกันมาตลอดเป็นความเชื่อว่าดื่มกาแฟม,มากๆไม่ดีถูกตีตกไปด้วยงานวิจัยใหม่ๆค่ะงานวิจัยใหม่ๆบอกว่าการดื่มกาแฟยิ่งมากแก้วยิ่งมีประโยชน์ในกาแฟเนี่ยมีสารสําคัญ ที่เรียกว่าไฟโตนิวตรียนหรือว่าสารเคมีในพืชมากกว่า1,000ชนิดในกาแฟยิ่งดื่มมากยิ่งดีเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมาระวังในเรื่องของถ้าดื่มบ่ายเดี๋ยวเราจะนอนไม่หลับนะคะอันนี้เราอาจจะต้องจัดเวลาถ,ถ้าถ้าคนที่ไม่ได้ไม่ได้มีผลดื่มดื่มกาแฟแล้วแต่ยังสามารถหลับได้ก็ไม่เป็นไรอันนั้นเมื่อกี้ดรบอกว่ามีางานวิจัยเกี่ยวกับกาแฟด้วย เปเล่าไ้ฟังทีเถอะค่ะงานวิจัยของการดื่มกาแฟมีตั้งแต่เรื่องของการดื่มกาแฟช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะภาวะน้ําตาลในเลือดสูงรวมทั้งมีประโยชน์ในการป้องกันอัลไซเมอร์ได้ด้วยแล้งานวิจัยบอกไหมคะว่าให้ดื่มได้ที่กี่แก้วควรจะกี่แก้วต่อวันเียค่ะจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนมันเหมือนกับว่าเ,เราบอกตรงเนี้ยลาบากเพราะว่า กาแฟแก้วหนึ่งค่ะมันจะใส่คาเฟอีนอยู่ที่5 0าส0ถึงหนึมิลลิกรัมต่อแก้วอย่างของไทยทรมเนี่ยเราใส่50เพื่อเอาน้อยไว้ก่อนแล้วยุทดสอบแล้วว่าสําหรับคนที่ดื่มกาแฟแบบไม่ได้ในเรื่องของคาเฟอีนเนี่ยเขาก็ายังดื่มของไทยทํมได้จริงๆแล้วเนี่ยยุจะบอกว่าเวลาที่เราดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนเข้าไปค่ะ กว่าคาเฟอีนจะหมดฤทธิ์ในตัวเราอ่ะใช้เวลา10ชั่วโมง10ชั่วโมงสมมติว่าพี่เปิ้ลด uh, ื่มกาแฟตอนบ่ายสองมันจะไปหมดฤทธิ์ตอนเที่ยงคืนแล้วถ้าพี่เป็นคนเซนซิทีกับคาเฟอีนพี่ก็ไม่ควรดื่มเกินบ่ายสองเราต้องสังเกตตัวเราเองต้องสังเกตค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการล้างพิษคาเฟอีนในตัวเราด้วยค่ะก็อย่างที่แบบอเมริกาเงี้ยค่ะเขาจะมีกาแฟแบบอย่างเราไปเรียนหนังสือหรือว่าไปที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีกาแฟของโรงแรมที่มันเหมือน พี่เพิรลบอกว่ามันเหมือนน้าล้างแก้วคือมัน,มนอาจจะมีคาเฟอีนน้อยมากแล้วเขาก็ดื่มแ <c oughs> บบนี้แต่ถ้ากาแฟมาตรฐานที่เขาใส่แบบ 50- าสถึงร้อมิลลิกรัมอ่ะมันก็จะหมดลิตรในแบบ10ชั่วโมงเงี้ยพี่เปิ้ลค่ะถ้าเราดื่มใบสองมันก็จะหมดลิตรเที่ยงคืนยุ้ยก็คิดว่ามันต้องลดการดื่มขึ้นมาอะไรอย่างี้ค่ะแล้วในเรื่องของการล้างพิษคาเฟอีนในตับล่ะคะดรยุ้ยครคือพือ <c oughs> ตับอะ่ะมันมีกระบวนการล้างพิษเขาเรียกว่า2เฟสหรือว่า2ขั้นตอนนะะ เฟสแรกก็คือทําให้สารพิษนี่มีความเป็นพิษน้อยลงเฟสที่2อ,อะ่ะทำให้สารที่เป็นพิษน้อยลงเนี่ยละลายน้ําได้คท่านี้เนี่ยคาเฟอีนเนี่ยมันจะถูกทําลายหมดตั้งแต่เฟสแรกเพราะฉะนั้นคาเฟอีนก็เป็นตัวหนึ่งที่เราใช้เทสว่าตับเรามีความสามารถในการล้างพิษดีแค่ไหนอย่างสมมติว่าพี่ดื่มกาแฟเข้าไปอึกหนึ่งแล้วพี่รู้สึกว่าใจสั่นแบบรับไม่ได้เลยแล้วก็ยังคงอาการนี้เป็นเวลานานก็เป็นไปได้ว่า กา <g arden> รล้างพิษตับในเฟสแรกของพี่ทำงานได้ไม่ดีแต่ถ้าเกิดพี่ดื่มกาแฟตอนเที่ยงคืนแล้วพี่พบว่ายังหลับก็อาจจะเป็นว่าเฟสหนึ่งทำงานดีเกินไปซึ่งอันนี้ก็อันตรายนะค่ะโอ,อ้โหก็เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่านี่ก็ได้ความรู้มาเกี่ยวกับเรื่องตับด้วยเกี่ยวกับเรื่องร่างกาย<ช>ด้วยนะคะถามดอกเตอร์นิดนึงนะคะคนที<ะ>่เขาดื่มกาแฟแบบไม่มีไม่มีถูกสกัดคาเฟอีนออกหมดแล้วเนี่ยเขายังจะได้ประโยชน์ อย่างที่ดรยุ้ยพูดไหมคะที่เขาเรียกว่าดีคาเฟอีเนสกาแฟเนาะ,ะก็คือไม่มีคาเฟอีนเลยยังมีประโยชน์พี่มีการทดสอบในพวกกาแฟาที่ไม่มีคาเฟอีนเลยต้องต้องเข้าใจว่าคาเฟอีนเป็นแค่หนึ่งใน1 0 0 0งพันสารที่มีประโยชน์ในกาแฟพวกดื่มดีคาเฟอีนนสารใช่ไหมคะใช่หนึ่งพันสารที่ที่มีประโยชน์ในกาแฟาเนี่ยคาเฟอีนเป็นแค่หนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดื่มแบบไม่มีคาเฟอีนก็ยังได้ประโยชน์จากกาแฟอยู่ดีอืค่ะ ยางนั้นชักชวนค่ะค,คุณผู้ชมคะมาดื่มกาแฟกันเถอะค่ะ <_ S 2> ส่วนชาก็ก็ถ้าใครชอบชาเขียวนะคะอันนี้คอกาแฟก็จะแนะนำยู่ดื่มทั้งสองอย่างพ <_ S 2> ี่ก็ดื่มทั้งสองอย่างเพราะว่าประโยชน์จะได้แบบมิกซ์กันนะคะบวกกันค่ะก็ดีค่ะมาดื่มเดฟนี่โบวี่กาแฟของเรานะคะคือในฐานะเป็นคอกาแฟเนี่ยก็จะสบายใจค่ะว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายอย่างมากด้วยเช่นกันค่ะ เรายังใส่สารอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยนะคะตัวเดฟนิบโววีเนี่ยเราใส่อาหารเลี้ยงเชื้อจุลชีพตัวดีด้วยนะคะเราใส่ฟลุกโตโอลิโกแซคคาไรลงไปที่มีงานวิจัยลดไขมันหน้าท้องในหนูนะฟลุกโตโอลิโกแซคคาไรคืออะไรคะคือเส้นใยมันเป็นหนึ่งในสามเส้นใยที่มีงานวิจัยทางการแพทย์มากที่สุดในโลกในเรื่องของการเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลชีพตัวดีมีงานวิจัยด้วยใช่ไหมคะในการลดน้าหนักและไขมันในเลือด ใช่ในหนูทดลองในหนูทดลองนะคะในหนูทดลองไขแม่น้วเลือดใช่ไข่มันในเลือดแถมยังมีฤทธิ์ช่วยการระบายด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเราใส่สารสกัดกระบองเพชรกระบองเพชรช่วยไม่ให้หิว่ะคุมหิวค่ะคุมหิวแล้วก็ปราศจากน้ําตาลนะคะเราใช้ตัวเขาเรียกสาร เราใช้ส,สารให้ความหวานที่ปลอดภัยแทนการใช้น้ําตาลค่ะปราศจากน้ําตาลปราศจากไขมันทาส์นะคะเขาใส่ครีมเทียมแต่ว่าทําจากไขมันถั่วเหลืองที่ไม่มีไขมันทาร์ะดื่มได้สบายใจหายห่วงนะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันนะคะคืออิ่มใจแล้วก็เรียนรู้กันไปว่าเราดื่มอะไรเข้าไปแล้วมีประโยชน์กับเราอะไรบ้างถามมาได้เลยค่ะที่ไลน์ at top shopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะส่วน เรายังไม่เลิกแถมนะคะเพราะาอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่วันนี้เราแถม easy คืออะไรคะดรยุ้ยคะมันคือเขาเรียกว่าสารผ่อนคลายทีอานีนที่มีมักในชาเขียวเราเอามาใส่แคปซูลคือยุ้ยเป็นคนที่กิน easy ตอนเชา้าแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มชาเพื่อความสงบ เพื่อให้อยู่สงนคลายนะคะตัวนี้สุดยอดจริงค่ะค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 1 8 Top News เวลา17นาฬิกา30นาทีด้วยความรักและห่วงใหญ่จาก Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปปขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ